ครับก็สวัสดีวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็มาพบมาเจอกันเหมือนเดิมคิดถึงกันบ้างไหมล่ะเนี่ยนะวันนี้ฉันก็มีเรื่องเล่าชาวรถไฟ มาเล่าให้แกได้รับชมรับฟัง กันในเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฉันได้ทำขบวนรถเร็ว หนึ่งสามหก เดินทางจากอุบล ปลายทางกรุงเทพมหากรุงเทพมหานคร ก็ผ่านนะครับผมจังหวัดแล้วจังหวัดเล่าผ่านสถานีแล้วสถานีเล่า ผ่านเครื่องกั้นแล้วเครื่องกั้นเล่า จนมาถึงเครื่องกั้น ตัวหนึ่ง ซึ่งอยู่กลางทุ่งนาโล่งๆเพราะหน้านี้มันหน้าร้อนหน้าเมษาแล้วตอนนี้ก็เป็นเวลากลางวัน เครื่องกั้นตัวนี้ก็เป็นเครื่องกั้นอัตโนมัตินะครับผมนะเป็นเครื่องกั้นอัตโนมัติซึ่งไม่มีคนกั้น มันจะมีป้ายสัญญาณต่างๆนะเมื่อขบวนรถผ่านป้ายนั้นปุ๊บนะสัญญาณทางถนนนะสัญญาณทางจราจรถนน ก็ก็พริบไฟปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับผมก็แสดงว่าสัญญาณ เครื่องกั้นนี้เริ่มจะทำงานนะครับผมนะเริ่มจะทำงาน เมื่อเริ่มจะทำงานแล้วครับผมเราก็เคลื่อนขบวนรถมาอีกนะครับผมผ่านป้ายหวีด ป้ายหวีดสำหรับถนนผ่านเสมอระดับทางมีเครื่องกั้นและมีสัญญาณทางผ่านถนนเสมอระดับทางรถไฟ เมื่อผ่านป้ายตัวนี้สักพักแป๊บหนึ่งครับผมก็จะเห็นว่าสัญญาณทางผ่านเสมอระดับ ทางรถไฟนั้น กระพริบนะครับวาบวาบแสดงให้เรารู้ว่าเครื่องกั้นตัวนี้ทำงานแล้ว เมื่อเครื่องกั้นทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะเราก็ชักหวีดนะครับเตือนหนึ่งครั้งปันปันนะครับแล้วก็ทางขบวนเข้าสู่ สู่เครื่องกั้นนี้โดยคิดว่าปลอดภัยขณะที่เข้ามานั้นก็มีรถมอเตอร์ไซค์นะครับผมนะนั่งซ้อนสองมาใส่เสื้อสีขาววิ่งมานะครับผมนะวิ่งมาจากด้านขวา ช่างเครื่องเขาก็ชักหวีดนะครับผมชักหวีดอยู่นั่นแหละนะครับผมเขาบอกว่าเขาจะชักจนกว่ารถมอเตอร์ไซค์หยุดเนื่องจากรถมอเตอร์ไซค์ที่วิ่งมาทางขวานั้นวิ่งมาด้วยความเร็วนะครับผมเขาชักปัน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 ชักอยู่งั้นนะจนมอเตอร์ไซค์หยุดเขาบอกโอ้นึกว่ามันจะไม่หยุดเขาก็จะพูดอย่างนั้นอยู่เลยว่าทำไมไม่หยุดฉันก็หันมามองจะด่าในใจจะชักอะไรนักหนาในเมื่อเครื่องกั้นมันกั้นแล้วนะนี้เมื่อเราทำขบวนรถผ่านเคลื่อนมาเข้าสู่เครื่องกั้นนั้นแล้วก็หันไปมองไอ้มอเตอร์ไซค์ที่ขับมาปรากฏว่ามันไม่มีครับผมนะไม่มีมอไซค์เลยไม่มีอะไรสักสิ่งทุกอย่างทั้งๆที่ตรงนั้นก็เป็นทางทางเดี่ยวนะไม่มีแยกไปตรงไหนแล้วก็เป็นทางโล่งๆทั้งๆที่เราก็เห็นอยู่ว่ามอไซค์มันขับมาซ้อนสองมาสองคนมาที่เครื่องกั้นนะมาจอดอยู่มาจอดอยู่แล้วมันก็จะมีไอ้เสาไอ้ไอ้เสาไฟอะ บังอยู่นิดนึงนะครับผมแต่ทีนี้พอเราไปใกล้ๆแล้วมันก็ไม่เจออะไรเลยแล้วเราก็หันมามองหน้ากันไอ้ห่าเราโดนซะแล้ววะแล้วก็ดูที่แขนตัวเองว่าโอ้ยขนลุกเลยเว้ย